กราบสวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่องปาคาบนะครับผมวันนี้ก็อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเป็น 0.8.5 นั่นเองก็ ปรับปรุงหลายอย่างด้วยนะครับผมก็ปรับปรุงสมดุลภาพให้ไหลลื่นขึ้นแล้วก็เสียงตัวรถแทบทุกคันนะครับผม เปลี่ยนเป็นเสียงดุดันเร้าใจมากขึ้นนะครับผมเช่น GTR คันนี้ของพี่เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะไป test ให้ดูนะครับผมว่าเสียงมันดุดันเร้าใจขนาดไหนนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ด้วยละกันนะครับผมก็มีปุ่มใหม่ เข้ามามากมายนะครับผมพี่บอกเลยก็บอกเลยว่า สุดจัดประหลัดบอกนะครับผมโอเคพี่ก็เพิ่มเสียงจนสุดแล้วนะครับผมโอเคไป test กันเลยไปดูรับชมกันเลยครับผม โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า ปรับมาใหม่แบบเสียงแทบทุกคันนะครับผมเช่น GTR R35 ของพี่นะครับผมเสียงดุดันเร้าใจนะครับผมโอเค เราก็จะไปเล่นโหมดออนไลน์นะครับผมลองไป test กับรถผู้เล่นออนไลน์ดูนะครับผมโอเคแล้วก็จะมาตรงจุดนี้เลยนะครับผม โอเคแล้วก็จะ warp มาเลยพอดีพี่รวยนะครับผมเศรษฐีดูไบนั่นเอง ก็มาดูเนื้อมาลุ้นกันครับว่ามันจะมีใครมาท้าแข่งกับพี่หรือเปล่านะครับผมโอเคก็เห็นรถคันข้างหน้าหนึ่งคันนะครับผมรถอะไรนะครับผม เว้ยกระบะซิ่งครับผม โอ้โห พี่อยากแข่งกับกระบะซิ่งมากเลยนะครับผมแต่เขาเป็นรถคลาส2นะครับผมน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมโอเคน่าจะเป็นสายขาวแน่นอนนะครับผมพอดีพี่เป็นสายเหลืองนะครับผม <laughs> โอเค ก็ ไม่ว่ากันครับผมใครจะเล่นยังไงนะครับผมโอเคขอให้เล่นมีความสุขก็พอแล้วนะครับผม ก็ ไม่เบียดเบียนใครนะครับผมโอเค ก็ ไม่มีใครมาท้าแข่งนะครับผมก็เป็นรถญี่ปุ่นเป็นรถคลาสอะไรนะ เว้ยเป็นรถคลาส6เหมือนกันนะครับผมโอ้โห704แรงม้าเลย ความแรงนะครับผม โอ้โห โอเคเขาไม่ท้าแข่งกับเรานะครับผมเราก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็จะขี่ตามสไตล์ของเราเลยนะครับผมก็รับชมมันเลยครับผม ก็ไป ฟังเสียงเร้าใจของรถพี่ไปเลยนะครับผมโอเค